คุณแพรรี่คะหลวงพ่อพุทธวจนะเนี่ยเรื่องจริงไหม เอ่อต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะพูดแบบให้ความเป็นธรรมนะคะมีแต่เสียงลือเสียงเล่าอ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือหลักฐานน่ะยังไม่เห็นอันนี้ต้องขออนุญาตพูดแบบนี้นะคะแต่ว่าถามว่ามีคนมุ่งไปที่เอ่อที่ปทุมใช่ไหมคะที่พุทธวจนะจริงไหมมีนะคะแต่ว่าใดๆก็คือ เราไม่อยากกล่าวหายังไม่อยากว่าร้ายนะคะก็รอ รอรอหลักฐานต้องให้ตำรวจขยับก่อนค่ะถ้าตำรวจไม่ขยับก็ ก็เราก็ไปพูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นการใส่ร้ายใส่ความ กันนะคะแต่ว่าก็วางใจกลางๆไว้นะคะรอให้ตำรวจเขาขยับก่อนถ้ามันมีหลักฐานตำรวจเขาต้องขยับแหละค่ะมีหลักฐานมีมูล นะคะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินน่ะคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องประเด็นเรื่องสีกาเนาะที่เขาพูดพูดกันน่ะนะคะแต่จริงดิฉันไม่ทราบมันมีประเด็นเรื่องของ เรื่องของเงินทองเรื่องของเงินทองอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วย นะ ฮ่านะใจดิฉันน่ะคือดิฉันแบบตอนนี้ดิฉันก็คือแบบดิฉันไม่ใช่ลูกศิษย์เขานะคะอันนี้ย้ำก่อนดิฉันน่ะไม่ใช่ลูกศิษย์เขา ไม่ดิฉันไม่ใช่สายพุทธวจนะแต่ดิฉัน ชื่นชมอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยแบบยอมรับแบบแฟร์ๆคือดิฉันชื่นชมในวัตรปฏิบัติของเขาเท่าที่ดิฉันเห็นน่ะนะคะติดตามมาแล้วก็เห็นน่ะก็คือยอมรับในวัตรปฏิบัติว่าเออท่านก็มีวัตรปฏิบัติในแบบที่พระภิกษุควรจะมีควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนธรรมที่มันเป็น เป็นธรรมะที่มันเป็นคำสอนของพระเจ้าคือดึงคนกลับไปหาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราชื่นชมเขาตรงนี้ในเรื่องวัดปฏิบัติแต่เรื่อง ที่คนพูดพูดกันเรื่องปัจจัยเงินทองอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่ทราบข้อมูลลึกๆดิฉันไม่ทราบจริงๆดิฉันไม่ทราบ นะคะนั่นแหละมันก็จึงเป็นที่มาของสิ่งที่ดิฉันโพสต์เมื่อวานนะคะบอกว่า เออใกล้จะต้องได้พูดคำว่าเสียเสียดายอีกแล้วเหรออืมนะคะเพราะว่าดิฉันเห็นคนพูดกันหนาหูเหลือเกิน นะแต่ว่าถ้าเดี๋ยวมันมีการมีการกล่าวหากันเยอะขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทางดิฉันว่าทางสำนักเขาก็คงต้องชี้แจงแหละ ตอบข้อกังขาที่เป็นข้อสงสัยของสังคมนะคะดิฉันว่า นะคะและโดยเฉพาะคนที่ยึดธรรมเป็นที่ตั้งอยู่แล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องชี้แจง อยู่แล้วเขาก็คงไม่หลบไม่ลี้ไม่หนีไปไหนนะคะ อืม ก็รอติดตามแล้วกันดิฉันพูดได้แค่นี้ เราก็รอติดตามแล้วกัน เออรอ รอเจ้าที่ตำรวจก่อนประเด็นคือรอเจ้าที่ตำรวจก่อนว่าเขาจะพูดเรื่องนี้ยังไงใดๆบ้างนะคะเดี๋ยวตอนนี้สื่อก็ยังไม่ได้เปิดมากนะคะ ยังไม่ได้เปิดมากมันอยู่ที่มันอยู่ที่ว่ามีหลักฐานจะไปกล่าวหาเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ มีแต่ประเด็นเนาะ โอ้ ตาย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 นั่นแหละเอออะนะ โยโวอานันทะเลยอ่ะดิฉันนึกถึงเลยอ่ะโยโวอานันทะนะคะเออธรรมวินโยนะคะ นั่นแหละธรรมวินัยใดอันเราบัญญัติแล้วนะคะเนี่ยธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาแทนเรา ฉะนั้นก็คือยึดอะไรไม่ได้เลยนะคะทุกคนถ้าไม่อยากผิดหวังไม่อยากเสียใจยึดอะไรไม่ได้เลยจริงๆต้องยึดธรรมวินัยเท่านั้น ศึกษาธรรมเข้าถึงธรรม นะคะด้วยตนเองก็ยังได้เลยทุกวันนี้มันมีช่องทางให้ให้ศึกษามากมาย นะคะแล้วก็เอาธรรมเป็นที่ตั้งพระเจ้าบอกว่าให้มีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง นะคะเออมีตนเป็นประทีปมีธรรมเป็นประทีปนะคะเอาธรรมะที่เรารู้สึกว่าเออเราดำเนินปฏิบัติแล้วดำเนินแล้วชีวิตเรามันดีขึ้นนะคะห่างไกลสิ่งที่มันเป็นอกุศลความชั่วถ้าเรายึดถือข้อธรรมะข้อข้อธรรมะหรือยึดถือการปฏิบัติอันไหนแล้ว ชีวิตเรามันเจริญขึ้นแล้วก็ห่างไกลสิ่งที่มันเป็นอกุศลเป็นอบายมุขเนี่ยธรรมะนั้นน่ะยึดถือได้ปฏิบัติได้ นะคะ เออให้ผลได้ไม่จำกัดกาลพระพุทธเจ้าก็พูดเลยใช่ไหมล่ะ เออเอเอหิปัสสิโกเชิญมาดูเถิดนะคะโอปนยิโกควรน้อมเข้ามาใส่ตนปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเป็นสิ่งที่วินยูชนก็พึงรู้ได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นตราบใดถ้าธรรมะของพระเจ้ายังมีอยู่อ่ะธรรมะก็ยังคงให้ผลอยู่ไม่ไม่ไม่จำกัดกาล นะคะไม่ว่าพระที่ ที่เรานับถือจะปฏิบัติดีหรือปฏิบัติไม่ดีแต่ธรรมะที่แท้จริงและเป็นธรรมะที่พระเจ้าตรัสดีแล้วยังมีอยู่ ยังมีอยู่ฉะนั้นให้ยึดธรรมเป็นที่พึ่งค่ะ แล้วเราจะไม่คลอนแคลนศรัทธาเราจะไม่คลอนแคลน ศรัทธาเราจะไม่คลอนแคลน นะคะคนที่ฉันเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าคนมันผิดได้พลาดได้แต่ธรรมะมันไม่ผิด ธรรมะไม่ผิดธรรมะมันไม่ไม่พลาดไม่เพี้ยนหรอก อืมดังนั้นก็ยึดธรรมดีกว่า นะคะ ยึดธรรมดีสุด บอบช้ำน้อยสุดเจ็บช้ำน้อยสุด ยึดธรรมเป็นที่พึ่งดีกว่า เสพเมถุนแล้วมาปลงอาบัติแทน มันได้หรือไม่ได้ค่ะ เสพเสพเมถุนก็คือหมดสังวาสแล้วไม่มีสังวาสต้องสึกอย่างเดียวค่ะหาสังวาสไม่ได้แล้วค่ะถ้าเสพเมถุนก็คือหาสังวาสไม่ได้แล้ว ปลงอาบัติไม่ได้ค่ะอาบัติไม่หลุดอาบัติจะหลุดก็ต่อเมื่อเราละ เราละความเป็นความเป็นสมณะ ละภิกษุภาวะ ก็อาบัติก็หาย แต่ต้องออกมาเป็นฆราวาสค่ะยอมรับโทษแล้วก็ออกมาเป็นฆราวาสเห็นโทษ นะคะแล้วก็แล้วก็ เห็นภัยโดยความเป็นภัยเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วก็ทำคืนคำว่ากระทำคืนก็คือแก้ไข ตามที่มันแก้ไขได้ ตามที่มันแก้ไขได้ความผิดทุกความผิดแก้ไขได้หมด นะคะปาราชิกก็แก้ไขได้ปาราชิกก็แก้ไขด้วยการที่สึกออกมาซะ สึกออกมาซะแล้วก็เป็นฆราวาสบำเพ็ญอุอุบาสกธรรม ก็ยังเจริญในใน ในมรรคผลได้นะคะ ในมรรคผลได้ ไปสวรรค์ก็ยังได้อยู่แต่ห้ามปกปิดอาบัติ ถ้าพระต้องอาบัติแล้วปกปิดอาบัติอยู่นี่หมดความงอกงามเลย ตายไปก็คือไปอบายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มหาสมปองเคยมาเที่ยวที่บ้านไหมเคยมาตอนศึกตอนตอนที่ศึกใหม่ๆค่ะตอนครบรอบหนึ่งปีอ่ะ ครบรอบหนึ่งปีพศแกก็มานั่งไลฟ์กับดิฉันตอนนั้นแกกำลังมีประเด็นเรื่องเรื่อง ที่แกออกมาจากที่เก่า <laughs> พอดีเลยดราม่าพอดีเลยก็มาไลฟ์ด้วยกันครบรอบสังวาสแปลว่าอะไรสังวาสแปลว่าการอยู่ร่วมกันค่ะคือพระเนี่ยภิกษุจะมีสังวาสเขาเรียกว่าสมานสังวาสสมานสังวาสก็คือมีการ มีการอยู่ร่วมกันเป็นสังฆะเป็นคณะ แต่อยู่ร่วมกันได้ก็เพราะว่ามีศีลเสมอกันภิกษุมีศีลเป็นที่รักก็จะอยู่กับภิกษุมีศีลเป็นที่รักภิกษุมีวินัยก็จะอยู่กับภิกษุที่มีวินัยเขาเรียกว่าสมานสังวาสมีมีความประพฤติเสมอกันมีสังวาสเสมอกันอยู่ร่วมกันสามารถทำสังฆกรรมด้วยกันได้ อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสมานสังวาสคือมีสังวาสเสมอกันแต่ถ้าพระรูปไหนภิกษุรูปไหนต้องอาบัติหนักเช่น ปาราชิกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่มีสังวาสแล้วคือไม่สามารถไปอยู่ปะปนกับภิกษุทั่วไปที่เขาไม่ได้ที่เขาไม่ได้ทำผิดวินัยได้มาอยู่ไม่ได้ ไปไปทำสังฆกรรมกับเขาก็ทำให้สังฆกรรมเขาเสีย เอออย่างเงี้ยทำทำสังฆกรรมไม่ขึ้นเขาเรียกว่าทำสังฆกรรมไม่ขึ้น ไปไปไปปลอมแปลงอยู่กับหมู่ภิกษุ ก็ทำให้ทำให้เสียสังวาสทำให้เสียสังฆกรรม หาสังวาสไม่ได้แล้วเพราะไม่มีศีลเสมอที่จะอยู่กับภิกษุรูปอื่นได้ไม่มีศีลเสมอกับเขาอะ เดี๋ยวพระพุทธเจ้าก็เลยตัดไงก็เหมือนอะไรอะคนที่แบบเป็นเป็นลาลาในฝูงโคไง ลาในฝูงโคถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะจะไปต่อให้ร้องให้มันเหมือนโคอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โค มันเป็นลามันจะไปอยู่กับโคไม่ได้ก็เหมือนกันภิกษุที่ บวชเข้าไปแต่ไม่ได้มีมีรักษาศีลไม่ได้มีศีล ไปบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นภิกษุแต่ข้างในตัวเองมันไม่ใช่ภิกษุมันก็อยู่ร่วมกับภิกษุรูปอื่นเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าศีลไม่เสมอกันวินัยไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันอยู่ร่วมกันไม่ได้เป็นที่รังเกียจ เป็นที่รังเกียจสงสัยของภิกษุที่มีศีลเป็นที่รักก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ จะเหลือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงบ้างไหมเหลือเยอะถ้าเหลือเยอะเหลือเยอะ มีแต่ต้องเลือกให้ดีดูวัดปฏิบัติให้ดีค่ะ ดิฉันเศร้าใจมากเลยนะทุกวันนี้ดิฉันเปิด TikTok มาดิฉันเจออยู่สองวัด แล้วก็ไม่ไม่เห็นเป็นความเสียหายอะไรเลยนะกล้าไล่ TikTok เอ่อทำพิธีกรรมอีวัดหนึ่งขยันอาบอาบน้ำให้โยมรับจ้างอาบน้ำวัดหนึ่งมันใช่หน้าที่พระไหมรับจ้างอาบน้ำให้โยมอ่ะ เออเป็นพระแทนที่จะให้ธรรมะติให้ธรรมทานสิ อันนี้ทำหน้าที่เป็นคนรับจ้างอาบน้ำให้โยม ฮะมันเปลืองน้ำประปาไหม มันเปลืองน้ำประปาไหม พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสแล้วบอกว่าเออถ้าถ้าน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันสามารถชำระล้างเคราะห์กรรมได้อะไรได้กุ้งหอยปูปลามันก็สะอาดหมดจดแล้วสิ มันก็สะอาดหมดจดแล้วสิมันก็ไม่มีบาปกันหมดแล้วสิ เนี่ยแทนที่เป็นสมณะศากยบุตรอ่ะคุณจะสอนให้คน เห็นโทษเห็นภัย แล้วก็ได้สติปัญญาคุณไม่สอนเลยยินดีกับการทำพิธีกรรมแบบเนี้ยซึ่งคุณก็รู้ว่ามันไม่ช่วยอะไรนะ คุณน่ะต้องรู้เป็นพระคุณจะต้องสอนคนว่าการทำแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรนะอาบน้ำมึงก็ได้แค่ความเย็นแค่นั้นแหละ เออมาอาบน้ำแล้วมันใช่หน้าที่พระไหมต้องมานั่งอาบน้ำมายืนอาบน้ำจีวรเปียกมกซกทุกวัน แล้วก็กลับอีกอีวัดหนึ่ง อีวัดหนึ่งก็เคี้ยวหมากไปด้วย อีวัดหนึ่งเคี้ยวหมากไปด้วย แล้วก็มีลูกศิษย์หล่อๆยืนอยู่ข้างๆอีลูกศิษย์ แล้วก็ เออ เออเออเออ มึงเป็นอะไรมึงเป็นศิลปินเหรอมึงเป็นจิตรกรเหรอมึงไปวาดหน้าโยมอะคารวะ หน้าที่พระเหรอ เห็นอยู่อีสองวัดเนี่ย ไม่เอ่ยชื่อว่าวัดไหนคำถามถามคำถามเดียว มาหน้าที่พระเหรอมึงเป็นจิตรกรเหรอ ทำไมไม่ให้ธรรมะฆราวาสอ่ะ เออไม่ให้ธรรมะฆราวาสนะแต่แสวงหาลาภจากการทำพิธีกรรม มันไม่ถูกเด้มันไม่ควรเด้ อ่ะก็ทำท่าอย่างนี้จริงๆทำท่านะก็ไม่รู้ว่าพ่นอะไรไปพูดไปพูด ให้มันดูมี acting นิดนึงดูเหมือนกำลังไล่คาถาไล่คาถาใส่หน้า ก็เหมือนกำลังกำลังไล่คาถาใส่หน้า เจิมหน้าไงเจิมหน้าให้มันดู เห็นแล้วสังเวชเวทนามาก เฮ้ยเออเอาทำกันไปเออเอาเถอะ เราไม่เอาเถอะ เอาเถอะ เอาเถอะ เอาเถอะเอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจเออเอาไปไปเอาที่สบายใจเอาที่สบายใจค่ะอ่ะเออ แข่งกันแข่งกันสองคนเนี้ยคนหนึ่งก็แข่งอาบน้ำ อาบน้ำ มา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  ขยันอาบน้ำให้โยม ขนันขยันอาบน้ำให้โยม ไม่ใช่พระไม่ได้มีหน้าที่อาบน้ำให้ฆราวาสมึงอยากอาบน้ำมึงไม่อาบที่บ้านนะมึงมาอาบที่วัดทำไม มึงอาบอยากอาบน้ำมึงก็อาบกินที่บ้านดิ ก็ให้พระอาบน้ำให้มันได้ก็ เออ โอ้ คนแสวงหาที่พึ่งค่ะยุคนี้คน คนขาดคนขาดที่ยึดเหนี่ยว คนขาดที่ยึดเหนี่ยวคนก็จะวิ่งเข้าหาอันนี้แหละเพราะคนรู้สึกว่าหมดหวัง ที่มานะคนหมดหวังชาวบ้านหมดหวัง อยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยากมีอยู่มีกิน แล้วก็ทำงานแล้วมันก็ มันก็อะไรอะทำงาน ทำงานได้เงินจริงไหมเงินแต่มันไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายและหนี้สินที่ตัวเองก่อขึ้น คนก็เลยแบบรู้สึกแบบท้อแท้หมดหวังฉะนั้นอะไรที่ทำให้ดูมีหวังขึ้นมาแม้มันจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆอ่ะคนก็พร้อมที่จะจ่าย